ก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่านนะครับ ในส่วนของตัว แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติและก็การปฏิรูปประเทศเนี่ย ก็จะอยู่ในตัวยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณอยู่แล้วนะครับรวมทั้งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าแผน สิบสามเนี่ยจะอยู่ระหว่างการร่างนะครับ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาก็เราก็ได้มีการนำร่างดังกล่าวเนี่ยนะครับที่ได้ผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ย นำร่างนี้เนี่ยไป หารือกับทางสำนักงบประมาณนะครับแล้วก็ได้มีการจัดทำเป็นยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณ ไว้ด้วยเหมือนกันนะครับในตัวยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณปีหกหกนะครับเพราะฉะนั้นหมายถึงเพราะฉะนั้นความหมายก็คือว่าในส่วนของตัวแผน สิบสาม นะครับเรื่องตัวแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็การปฏิรูปประเทศเนี่ย ตัวโครงการต่างๆที่มีความสอดคล้องกับทั้งสามเรื่องนี้เนี่ย ก็จะอยู่ในตัวแผนในอยู่ในตัวงบประมาณปีหกหกแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนช่วงถัดไปนะครับในปีหกเจ็ดเองเนี่ยก็คงจะมาดูอีก ชั้นหนึ่งนะครับว่าในส่วนของโครงการต่างๆเนี่ยทั้งสามเรื่องนี้เนี่ย จะ ดำเนินการอย่างไรต่อนะครับโดยเฉพาะ ก็คงต้องมีการคุยกับทางสำนักงบประมาณนะครับในเรื่องของการจัดทำยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณที่อาจจะต้องให้น้ำหนักในส่วนของที่เป็นเรื่องของการบรรลุเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็เรื่องของตัวแผน สิบสาม กับแผนปฏิรูปประเทศให้มากขึ้นนะครับมากกว่าตัวงานประจำของของทางส่วนราชการนะครับอันนี้ก็จะพยายามดำเนินการในส่วนนี้ต่อไปครับผมขออนุญาตกราบเรียนครับ